เนี่ยชุดน้องแมวน่ารักจะบิง <laughs> ใครไปตำมาแล้วบ้าง หมดกันเท่าไหร่คะ ทรงผมน่ารักมาก แล้วดูน้องมีหาง <laughs> โอ้ย ไอ้เต้าซาลาเปา <laughs> ตัวกลมมองเลย ทุกคนรู้ไหมว่าน้องเป็นผู้ชายเพราะน้องมีไข่ ต้นต้นชุบใบหน่อยค่ะ โอ้ย <laughs> เราทุกคนดู <laughs> มันหมุนติ้วติ้วเลยอะน้องน่ารัก ขี่แมวไปล่าคน <laughs> เราดูเอฟเฟกต์เท้า คิมิโนโตะสุดๆเลย จะตั้งชื่อให้น้องว่าอะไรดี โอ้ยเราเห็นกระลิ่งไหมกระลิ่งน่ารัก นี่ทุกคน แล้วตอนเนี้ยใบเจออะไรก็ไม่รู้อะทุกคนดูดิ เนี่ย ใบไม่แน่ใจว่ามันใช่กล่องศพหรือเปล่า แต่ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยค่ะ ทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะ ต้นต้นบอกว่ามันคือค้อนของทอ <laughs> แล้วใบก็ไม่เข้าใจนะ ว้าว สวยมาก ทุกคนดูมังกร ดูนอน โอ้ย แล้วตอนนี้เหมือนเครื่องบินปล่อยอะไรออกมาเลย <laughs> เครื่องบินคลอดลูก <laughs> ขี่มังกรแล้วได้ feel แบบ Game of Thrones เลยอะเราจะไปล่า White Walker กัน